โดยนายจตุรนต์ฉายแสงนะครับออกมาเรียกร้องเลยครับให้ประชาชนนั้นร่วมกันล่ารายชื่อหรือแจ้งความเอาผิดกับสวนะครับที่ได้ร่วมมือกับนายสุเทพเทือกสุบรรณในการผลักดันนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดครับขณะที่การประชุมวุฒิสภานอกรอบเมื่อวานนี้นะครับยังคงไม่ได้ข้อสรุปเนื่องจากสวบางส่วนนั้นไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้กับนายสุเทพครับ การประชุมวุฒิสภานอกรอบเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยปฏิบัติหน้าที่แทนประธานวุฒิสภาเป็นผู้เสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดตามแรงกดดันของม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อค่ำวันนี้ยังคงไม่ได้ข้อสรุป เนื่องจากสมาชิกมีความเห็นแบ่งออกเป็นสองฝ่าย การอภิปรายของสมาชิกได้สลับกันแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายซึ่งผู้ที่ลุกขึ้นแสดงความเห็นส่วนใหญ่เป็นสมาชิกกลุ่ม สี่สิบ สวที่พยายามชี้นำว่ารัฐบาลในขณะนี้ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้แล้วและการเลือกตั้งไม่สามารถเดินหน้าได้จึงเสนอให้วุฒิสภาหาทางออกประเทศด้วยการทูลเกล้าถวายรายชื่อบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นายไพบูลย์นิติตะวันแกนนำกลุ่ม สี่สิบ สวถึงขนาดเรียกร้องให้นายสุรชัยแสดงความกล้าหาญทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยที่ตัวเขาพร้อมจะร่วมแสดงความรับผิดชอบด้วยการทำหนังสือให้ดำเนินการในเรื่องนี้ ขณะที่สมาชิกวุฒิสภาบางส่วนไม่เห็นด้วยกับเวทีการอภิปรายในครั้งนี้เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอาจส่งผลกระทบต่อสถานการณ์การเมืองได้ และเห็นว่าวุฒิสภาควรเสนอตัวเป็นคนกลางโดยการเปิดเวทีให้คู่กรณีที่มีความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายได้เข้าร่วมเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกัน ในที่สุดการประชุมวุฒิสภานอกรอบเพื่อหารือเรื่องการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดยังคงไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแต่อย่างใดโดยได้นัดประชุมอีกครั้งในวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ด้านนายสุรชัยนั้นแถลงภายหลังการประชุมนะครับว่าวันนี้จะเชิญตัวแทนรัฐบาลรักษาการมาหารือเพื่อหาทางออกของประเทศ ขณะที่ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจะเชิญตัวแทนประธานสามศาลและองค์กรอิสระเข้ามาหารือเพื่อทำเป็นข้อสรุปหาทางออกร่วมกัน ส่วนการใช้แนวทางการทูลเกล้าเสนอนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดนั้นยังไม่มีข้อสรุปโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์จึงจะได้ข้อยุติ ขณะที่นายจตุรนต์ฉายแสงปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีศึกษาธิการเห็นว่าการประชุมนอกรอบของวุฒิสภาเพื่อนำข้อเสนอเรื่องการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดของนายสุเทพมาผลักดันนั้นถือเป็นเรื่องที่เลอะเทอะพอกันหรืออาจถึงขั้นต้องใช้คำว่าฝนตกขี้หมูไหล เนื่องจากเป็นการประชุมในเรื่องที่ไม่มีอำนาจและการใช้มาตราเจ็ดแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีก็ถือเป็นเรื่องที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ดังนั้นความพยายามของวุฒิสภาจึงเป็นการล้มล้างการปกครองและเป็นการกระทำให้ได้อำนาจการปกครองโดยไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ประชาชนนั้นสามารถเข้าชื่อหรือฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดีกับอัยการได้เพื่อเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งห้ามการกระทำนี้เสีย นอกจากนี้ประชาชนยังสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับสวที่ให้ความร่วมมือได้ เนื่องจากนายสุเทพนั้นเป็นผู้ต้องหากบฏ ซึ่งสวที่ร่วมกันกระทำผิดย่อมไม่ได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครอง เนื่องจากไม่ได้หารือกันในระหว่างการประชุมวุฒิสภา